ดีจ้าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับอาชญากรเบอร์หนึ่งณเวลานี้เลยนะครับผมนั่นก็คือตัวของโบรูโตะที่กลับมาช่วยหมู่บ้านโคโนฮะนะครับผมที่เป็นบ้านเกิดของเขาซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มมาได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยถ้าใครแบบว่าสนใจนะครับผมก็ติดต่อที่แฟนเพจได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าต้องบอกก่อนว่านะเวลานี้เนี่ยอาชญากรเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือตัวของโบรูโตะหรืออุซุมากิโบรูโตะนะครับแต่ต้องกากบาทตรงอุซุมากิออกนะเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยโบรูโตะถูกมองว่าเป็นพวกนอกคอกไปแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านตัวของคาวากิซะเองนะครับที่มาอยู่ในฐานะอุซุมากินะครับโดยที่เป็นสถานะลูกคนโตของโฮคาเงะรุ่นที่7นะครับอย่างตัวของนารูโตะนั่นเองซึ่งโบรูโตะสถานะของเขาตอนนี้คือนินจาหลบหนีนะครับแล้วก็เป็นอาชญากรนะครับที่ฆ่าโฮคาเงะรุ่นที่7กับภรรยานะครับผมที่คนภายนอกรู้นะที่ไม่ใช่แบบว่าคนแบบเบื้องลึกจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าคนเบื้องลึกจริงๆเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าโบรูโตะไม่ได้เป็นคนทำเนาะซึ่งคนภายนอกก็จะคิดว่าโบรูโตะคือนินจาหลบหนีนะครับแน่นอนว่ากฎของนินจาหลบหนีเนี่ยคือจะต้องถูกตามล่านะครับแล้วก็จะต้องถูกเก็บนะครับซึ่งแน่นอนว่าที่ผ่านมามันก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ในกรณีของอิทาจิอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกนะครับเพราะว่าตัวของอิทาจิเนี่ยคือมีการที่เป็นเหมือนแบบว่าทำพันธสัญญานะครับกับผู้ใหญ่ระดับสูงนะครับอย่างโฮคาเงะรุ่น3ดันโซอะไรอย่างเงี้ยอิทาจิก็เลยกลายเป็นนินจาหลบหนีที่ไม่ถูกทางหน่วยลับของโคโนฮะเนี่ยตามฆ่านะครับส่วนซาสึเกะเองเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีว่าซึนาเดะเขาเบรกการที่ตามล่าฆ่าซาสึเกะนะครับแต่ก็พอมาเป็นในยุคของดันโซนะครับดันโซก็ยกเลิกไอ้ตรงที่แบบว่าห้ามประหารซาสึเกะนะครับกลายเป็นว่าก็ไล่ตามล่าซาสึเกะเหมือนเดิมนะครับผมแต่แน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยซาสึเกะมันก็ไปทำเรื่องไว้ใช่ไหมที่มันไปจัดการบีนะครับผมซึ่งเป็นตัวปลอมมาแหละอย่างที่เรารู้กันดีแต่คุโมะเนี่ยค่อนข้างที่จะโมโหนะครับก็เลยแบบว่าจะประหารซาสึเกะนะครับผมก็เลยทำให้ดันโซเนี่ยอนุมัติไปอะไรทำนองนี้นะครับแน่นอนว่าในนินจานะครับตั้งแต่ยุคอดีตของโคโนฮะเนี่ยคนที่เป็นนินจาหลบหนีเนี่ยก็คือระดับ top นะครับผมของโคโนฮะทั้งนั้นเลยนะครับเริ่มจากตัวของมาดาระก็เป็นนินจาหลบหนีเหมือนกันนะครับแล้วก็กลับมาที่หมู่บ้านเหมือนกันนะครับแถมมาดาระเนี่ยกลับมาเพื่อทำลายหมู่บ้านใช่ไหมเอาก้าวหางมานะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านตัวของโอโรจิมารุนะครับเองก็เป็นนินจาหลบหนีแล้วพอกลับมาที่หมู่บ้านเนี่ยก็คือมาทำลายโคโนฮะเช่นเคยนะครับแล้วก็ฆ่าโฮคาเงะรุ่นที่3ไปนะครับนั่นคือปู่ฮิรุเซนของเรานั่นเองแล้วก็มาในส่วนของโอบิโตะนะครับโอบิโตะเองเนี่ยก็เป็นนินจาหลบหนีเช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวของโอบิโตะเนี่ยรู้ในนามว่าเขาเสียชีวิตใช่ไหมแต่เขาก็มารู้ที่หลังว่าโอบิโตะเนี่ยเป็นแกนหลักนะครับของแสงอุตสาที่แบบว่า ยุคชั่วร้ายเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่โอบิโตะกลับมาที่หมู่บ้านก็มาทำลายโคโนฮะนะที่อัญเชิญก้าวหางออกจากตัวของคุชินะนะครับมาทำให้หมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยเละเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเละมากพอสมควรนะครับและก็เรียกได้ว่าเป็นวันสำคัญนะครับวันหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยวันที่นารูโตะเกิดพอดีนะครับผมแล้วก็ทางด้านตัวของอิทาจินะครับอิทาจินี่ก็เป็นนินจาหลบหนีนะครับแล้วก็ในช่วงที่เขากลับมาที่หมู่บ้านเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้มาทำลายหมู่บ้านนะครับก็จะได้มาสู้กับไกแล้วก็คาคาชินะครับนิดๆหน่อยๆรวมถึงอาซึมะแล้วก็คุเรไนนะครับผมก็ได้สู้กับตัวของอิทาจิใช่ไหมแล้วก็มาในยุคของซาสึเกะเนี่ยซาสึเกะเองก็เป็นนินจาหลบหนีอย่างที่เราบอกไปนะครับแต่ตอนช่วงที่เขากลับมาที่หมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่หมู่บ้านณเวลานั้นเนี่ยก็คือส่งนินจาออกไปรบในสถานการณ์ที่เป็นมหาสงครามโลกนินจาครั้งที่4นะครับแน่นอนว่าโอโลมาด้วยเนาะซึ่งก็มีการแซวจากซุยเงสึนะครับผมว่าเฮ้ยถ้าคิดจะทำลายโคโนฮะตอนนี้เนี่ยคือสามารถทำลายได้เลยนะเพราะว่าคนเก่งๆของโคโนฮะเนี่ยต่างก็ถูกส่งไปนะครับผมที่สนามรบหมดแล้วซึ่งแน่นอนนะครับว่าแต่ละคนนะครับที่เป็นนินจาหลบหนีนะครับแล้วก็กลับมาที่หมู่บ้านเนี่ยมักจะมาทำลายโคโนฮะใช่ไหมซาสึเกะณเวลานั้นเองเนี่ยก็มีมุมมองที่อยากจะทำลายโคโนฮะแล้วก็พวกระดับสูงเหมือนกันนะครับผมแต่แน่นอนว่าณเวลานั้นก็ไม่ได้ทำลายไปนะครับซาสึเกะกับอิทาจิเนี่ยถือว่ากลับมาที่หมู่บ้านโดยที่ไม่ทำให้หมู่บ้านเสียหายนะครับเช่นเดียวกับโบรูโตะณเวลานี้นะครับที่เขาเนี่ยก็กลับมาช่วยเหลือหมู่บ้านเนาะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยโค้ดมันได้นำทัพนะครับของ10หางเนี่ยหรือว่าที่เพื่อนๆแซวกันว่าเป็นฟรีเซอร์นะครับผมมาที่โคโนฮะนะครับผมแน่นอนว่ามันก็เป็นเหตุผลที่จะล่อตัวของโบรูโตะเนี่ยออกมาด้วยนะครับเพราะว่าโค้ชเนี่ยตามล่ามา2ปีแล้วไม่เจอสักทีก็เลยต้องมาบุกโคโนฮะนะครับเพื่อที่จะทำลายพรรคพวกของโบรูโตะนะครับผมแล้วก็พยายามให้พรรคพวกของโบรูโตะเนี่ยเรียกร้องตัวของโบรูโตะออกมานะครับแน่นอนว่ามันก็ได้ผลด้วยนะแล้วก็ตัวของโบรูโตะเองเนี่ยออกมาเช่นเดียวกันนะครับก็เหยียบหน้าโค้ชไป1ทีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะครับเพราะว่าทั้งโค้ชแล้วก็คาวากิเนี่ยต่างจ้องที่จะฆ่าตัวของโบรูโตะนะครับและดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยตามหาตัวโบรูโตะเนี่ยมานานแล้วนะครับอาจจะไม่เจอนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้แต่หลังจากนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการต่อสู้ที่หนุกกันเลยนะครับดีไม่ดีหลังจากนี้เนี่ยโบรูโตะอาจจะเป็นนินจาถอนตัวคนแรกนะครับที่ทำให้หมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยเละกว่าที่เคยเป็นมานะครับอย่างที่เราได้เห็นไปในตอนแรกนะครับของมังงะโบรูโตะหรือว่าอนิเมะของโบรูโตะนะครับเราจะเห็นว่าหมู่บ้านโคโนฮะนี่คือแบบว่า เละไม่เป็นชิ้นดีเลยนะครับผมคือเละเหมือนกับตอนที่เพนมันมาบุกถล่มเลยแต่เพนเนี่ยมันเป็นคนนอกใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยคือเป็นคนในที่กลับมาเหมือนแบบว่าทำให้หมู่บ้านเสียหายนะครับผมแน่นอนว่าในช่วงที่โอโลทำลายหมู่บ้านเองเนี่ยมันก็เสียหายแต่ก็ไม่มากใช่ไหมแล้วก็ในช่วงที่โอบิโตะที่ทำให้ก้าวหางโผล่มาเนี่ยมันก็ถือว่าเสียหายนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าไม่ได้เยอะแยะอะไรถึงขั้นเพนนะครับผมแต่ตัวของโบรูโตะเนี่ยอาจจะทำให้หมู่บ้านเนี่ยกลับไปอยู่ในสภาพที่เคยโดนเพนเนี่ยทำลายล้างเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะเห็นสภาพหมู่บ้านแล้วใช่ไหมว่ามันเละมากนะครับแล้วก็แบบหน้าตาของรูปสลักโฮคาเงะเนี่ยคือเละเทะไปหมดเลยนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าโบรูโตะจะทำให้หมู่บ้านเนี่ยไปถึงในจุดนั้นหรือเปล่านะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่าผมเองเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าไอ้พวกนินจาที่เป็นนินจาโคโนฮะและถูกมองว่าเป็นพวกนินจาถอนตัวเนี่ยมันจะกลับมาที่หมู่บ้านทำไมใช่ไหมเพราะว่าปกติแล้วพอนินจาที่ออกจากหมู่บ้านไปเนี่ยเขาก็จะไปแล้วไปรับเลยนะครับผมไม่หวนกลับมาเพราะว่าแน่นอนว่ามันเป็นกฎของหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับอย่างที่ตัวของชิกามารุบอกแหละว่าต่อให้ถ้ามันเนี่ยไม่สังหารโบรูโตะหรือว่าไม่ลงโทษโบรูโตะนะครับพวกชาวบ้านนะครับก็จะมาประท้วงกันอยู่ดีนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเป็นนินจาปกติเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็หนีให้สุดอะคือหนีให้ตัวเองรอดนะครับไม่มีทางกลับมาแบบว่าขุดหลุมฝังตัวเองอย่างแน่นอนนะครับแต่เราจะเห็นว่านินจาในแต่ละยุคของโคโนฮะเนี่ยมันกลับมาหมดเลยนะครับและแต่ละคนกลับมาเนี่ยก็คือหวังผลได้เลยนะครับผมอย่างโอโลอย่างเงี้ยกลับมาก็คือหวังผลได้เลยว่าตัวเองเนี่ยคือฆ่าตัวของฮิรุเซนไปใช่ไหมแล้วก็ตัวเองอาจจะสูญเสียแขนสองข้างไปนะครับผมแต่ก็ถือว่าเรียกได้ว่าทำลายโคโนฮะได้แบบว่าพอสมควรเลยถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สัก 20% หรือว่าอาจจะ 30% เลยนะครับอย่างโอบิโตะเองเนี้ยกลับมาที่โคโนฮะเองก็ทำลายโคโนฮะไปได้เยอะพอสมควรนะครับแต่เราจะเอาไปเทียบกับทางด้านโบรูโตะไม่ได้นะครับเพราะว่าเจตนาเนี่ยมันคนละเจตนากันเนาะเพราะว่าไอ้สองคนนั้นเนี่ยคือมันตั้งใจที่จะทำลายโคโนฮะอยู่แล้วนะครับมันก็หวังผลได้แหละฝีมือของพวกมันเองเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับต้นๆนะครับผมของโลกนินจาไม่ว่าจะเป็นโอโลหรือว่าโอบิโตะนะครับถึงแม้ว่าถ้าเป็นอิทาจิผมมองว่าถ้าคิดจะทำลายโคโนฮะจริงๆนะครับก็คิดว่าน่าจะทำได้นะครับผมรวมถึงซาสึเกะด้วยแต่แน่นอนว่าเจตนาของการกลับมาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างอิทาจิเนี่ยก็คือมาตามหาตัวของนารูโตะใช่ไหมเพราะว่ามาในฐานะงานของแสงอุษานะครับแล้วก็ทางด้านตัวของซาสึเกะเนี่ยก็กลับมานะครับเพราะว่าอยากจะตามหาความจริงนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับตระกูลอุจิวะนะครับแล้วก็นินจาอะไรทำนองนี้นะครับรวมถึงหมู่บ้านด้วยนะครับคือแน่นอนว่าเขาอยากจะเข้าใจอิทาจิให้มากขึ้นนะครับอันนี้เราพูดแบบย่อๆก็แล้วกันเนาะส่วนโบรูโตะเนี่ยก็มีความตั้งใจนะครับในการที่อยากจะปกป้องโคโนฮะนะครับซึ่งเรื่องหลังจากนี้เนี่ยถ้ามันจะเป็นการต่อสู้ที่ทำให้โคโนฮะถึงกับต้องพังทลายลงนะครับมันก็ช่วยไม่ได้เนาะเพราะว่าโบรูโตะเองก็ต้องป้องกันตัวนะครับผมอันนี้เนี่ยพูดให้ฟังเอาไว้นะครับเผื่อมันอาจจะ เกิดเร็วๆนี้ก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครหลักๆเนี่ยก็มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะไม่ว่าจะเป็นโค้ดคาวากิโบรุโตะซาราดะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็รวมถึงกองทัพ10หางนะครับที่ถูกระบุว่ามีมากนะครับผมคือเป็นพันเลยก็ว่าได้นะครับผมต้องรอดูกันว่ามันจะทำให้โคโนฮะของเราเนี่ยเสียหายมากแค่ไหนนะครับสำหรับนินจาถอนตัวลำดับ1ณเวลานี้เลยนะครับผมหรือว่าจะบอกว่าเป็นอาชญากรเบอร์1ของโลกนินจาณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คืออุซุมากิโบรุโตะแต่ต้องบอกว่าต้องเอาคำว่าอุซุมากิออกก่อนนะครับต้องบอกว่าอาชญากรโบรูโตะซะมากกว่านะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย